การลงทุนนะคะกับรายการ Smart Money มาติดตามกันต่อเลยสำหรับช่วงที่2นะคะซึ่งวันนี้ค่ะวันพฤหัสบดีแรกของเดือนนะคะเราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการปรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำกันนะคะแล้วก็วันนี้หลายคนจับตาดูการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ในค่ำคืนนี้นะคะผลสรุปเป็นอย่างไรเราคงยังไม่ได้ทราบกันนะขณะนี้แต่ว่าสิ่งที่เห็นก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำที่น่าสนใจทีเดียวไปพูดคุยกันนะคะว่าแล้วเราควรจะมีการปรับพอร์ตการลงทุนหรือไม่กับการรอคอยปัจจัยในค่ำคืนนี้นะคะกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก Classic Gold Futures ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามคุณณัฐก่อนเลยเราเห็นราคาทองคำณขณะนี้ปรับตัวขึ้นมาเหนือ 1,700 แล้วนักลงทุนหลายคนติดตามอย่างใกล้ชิดเลยปัจจัยอะไรผลักดันแล้วก็ควรทำอย่างไรกับพอร์ตตอนนี้ดีคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะนักลงทุนหลายๆท่านก็คงทราบนะคะว่ารอการติดตามสำหรับการประชุม ECB ค่ำคืนนี้นะคะว่าคือตอนนี้เนี่ยก็มีกระแสข่าวออกมาว่าอาจจะมีการเข้าซื้อพันธบัตรนะคะและโดยอย่างเมื่อคืนนี้ก็มีกระแสข่าวว่าอาจจะมีการเข้าซื้อพันธบัตรโดยไม่จำกัดวงเงินนะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราจะต้องติดตามดูว่าหลังจากการแถลงคืนนี้นะคะว่าจะมีมาตรการอย่างไรนะคะในการเข้าซื้อพันธบัตรแล้วก็ดูทางประเทศเยอรมันด้วยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีหลายๆกระแสออกมาว่าทางเยอรมันอาจจะคัดค้านนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็มีการขึ้นมารอแล้วนะคะอย่างช่วงก่อนหน้านี้ไม่กี่ชั่วโมงนี้นะคะก็ราคาทองคำก็ดีดตัวขึ้นมา
ค่ะ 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 ค่ะ
test แนวต้านแรก บริเวณประมาณ 1,715 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ
ค่ะแต่ไม่ผ่านใช่ไหมคะ
แล้ว ยังไม่ผ่านนะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าในช่วงบริเวณนี้ก็ต้องแนะนำนักลงทุนว่าต้องใช้ความระมัดระวังในการลงทุนนะคะเพราะว่าราคาทองคำก็ค่อนข้างผันผวนแล้วก็ยิ่งคืนนี้เนี่ยอาจจะมีโอกาสผันผวนได้มากกว่านี้อีกนะคะเพราะว่าราคาทองคำถ้าเป็นสัปดาห์นี้เลยนะคะเราก็จะให้แนวต้านที่สำคัญที่ระดับ
ค่ะ
1,725 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะถือว่าที่ระดับแนวต้านตรงนี้อาจจะมีการย่อบ้างของราคาทองคำนะคะแต่ต้องดูว่าอย่างคืนนี้เองก็ตามนะคะถ้าราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นแรงต่อเนื่องนะคะโอกาสที่จะมีการ
ค่ะ
sell on fact ก็มีอยู่นะคะถ้าเกิดข่าวออกมาเป็นข่าวดีจริงแต่ว่าถ้าราคาขึ้นมารอแล้วโอกาสที่ราคาทองคำจะย่อตัวก็มีแต่ว่าต้องบอกว่าสำหรับทางสหรัฐอเมริกาก็ยังมีปัจจัยต่อเนื่องนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าเพราะฉะนั้นโอกาสที่ราคาทองคำจะผันผวนตั้งแต่สัปดาห์นี้จนถึงสัปดาห์หน้ามีอยู่ค่อนข้างมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็แนะนำนักลงทุนว่าถ้าเกิดนักลงทุนมีทองคำอยู่ในมือนะคะอาจจะดูว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้น อาจจะขายทำกำไรบางส่วนบริเวณแนวต้านที่สำคัญ 1,715 เหรียญ 1,725 เหรียญนะคะถ้าเกิดว่าสามารถเบรก
ค่ะ
1,725 เหรียญขึ้นไปได้เราถึงจะมองถึงแนวต้าน
ค่ะ
1,750 เหรียญหรือ 1,790 เหรียญนะคะอันนี้เราก็ดูเป็น
ค่ะ
step step ไปนะคะอย่างเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยจริงๆเราก็จะให้กรอบด้านบนที่ high เดิม 1,790 เหรียญนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปถึง
ค่ะ
step นั้นนะคะก็ต้องบอกว่ามีหลายๆแนวต้านอยู่นะคะอย่างที่บอก 1,725 เหรียญถือว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญในสัปดาห์นี้ ที่ถ้าเกิดราคาทองคำขึ้นไป test โอกาสที่จะย่อลงมาบ้างก็ยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าถือว่ากรอบเนี่ยราคาทองคำสามารถทะลุตรง
ค่ะ
downtrend line ขึ้นมาได้
อืม
หลังจากตัว high สูงสุดอย่างปีที่แล้ว
ค่ะ
1,920 นะคะ แล้วก็ปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องทำจุดสูงสุดยกตัวต่ำลงเรื่อยๆนะคะแต่ว่าตั้งแต่
อืม
ราคาทองคำสามารถเบรกผ่าน 1,640 เหรียญ กรอบด้านบนที่เราคุยกันมานานนะคะ 2-3 เดือนที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าราคาทองคำเคลื่อนไหว
ค่ะ
1,530 ถึง 1,640 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ราคาทองคำสามารถเบรก 1,640 ขึ้นมาได้นะคะ
ค่ะ
ราคาทองคำก็ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะขึ้นมาทะลุ
อืม
1,660 เหรียญ แล้วก็มา test 1,690 เหรียญ
อืม
1,700 จนตอนนี้ทะลุ
ค่ะ
1,700 ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามาดูตามกราฟแล้วตอนนี้เป็นค่อนข้างเป็นลักษณะ sideway up นะคะ แต่ว่าลักษณะ
อืม
sideway up เนี่ยราคาทองคำต้องไม่หลุดที่ระดับ 1,650 เหรียญนะคะ
ค่ะ
ระดับ 1,660 เหรียญ 1,650 เหรียญถือว่าเป็นแนวรับสำคัญนะคะหรือว่าที่ระดับ
ค่ะ อืม
1,640 นะคะ เราก็คิดว่าราคาทองคำในปีนี้ที่เหลือเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าจะเป็นขาขึ้นอย่างต่อเนื่อง จะต้องเวลาย่อตัวต้องย่อตัวไม่มากนะคะ
อืม
การย่อตัวของทองคำอย่างถ้านักลงทุนระยะกลางระยะยาวณจังหวะตอนนี้ถามว่าเข้าซื้อได้ไหมนะคะ
ค่ะ
อาจจะดูราคาทองคำย่อตัว
สูงแล้ว
บริเวณประมาณ 1,690 เหรียญ 1,675 เหรียญบริเวณนั้นถึงจะแนะนำว่าอาจจะเข้ามาทยอยสะสมบริเวณนั้นดีกว่านะคะเพราะว่า
อืม ค่ะ
ตอนนี้คืนนี้อาจจะมีโอกาสผันผวน และพอถ้าเกิดว่าทางสมมติทาง ECB ไม่มีมาตรการอะไรออกมานะคะ แล้วก็สร้างความผิดหวังให้กับนักลงทุน โอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวลงมาแรงก็มีนะคะ แต่ว่าการปรับตัวลงมาแรงตรงนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็ยังคาดว่าไม่น่าจะหลุดบริเวณประมาณ 1,660 เหรียญ 1,650 เหรียญ
อืม
US ดอลลาร์นะคะ
มีปัจจัยอะไรสนับสนุนอยู่ไหมคะ
สำหรับปัจจัยตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆนักลงทุนก็ยังคาดหวังถึงประเด็นทางด้าน QE3 ด้วยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยต้องแบ่งเป็น
ค่ะ
2 ส่วนทั้งทางฝั่งยุโรปกับทางสหรัฐอเมริกานะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยให้น้ำหนักทางด้านยุโรปค่อนข้างสำคัญนะคะเพราะว่าประเด็นทางด้าน
อเมริกาค่ะ
ECB ก็ค่อนข้างสำคัญในประเด็นตอนนี้นะคะแต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจทั้งวันนี้และวันพรุ่งนี้ของทางสหรัฐอเมริกา ก็เป็นทั้งตัวเลขการจ้างงานตัวเลขการ จ้างงานนอกภาคเกษตรวันพรุ่งนี้นะคะตรงนี้ก็ต้องติดตามเพราะว่าจะส่งผลต่อการประชุมของ FOMC ในสัปดาห์หน้าด้วยว่าทางสหรัฐอเมริกาถ้าเกิดตัวเลขออกมาแย่กว่าที่คาด
อืม ค่ะ
ตรงนี้ก็มีโอกาสที่นักลงทุนจะเข้ามาเก็งกำไรถึงประเด็นทางด้าน QE3 อีกครั้งสำหรับการประชุมในสัปดาห์หน้าด้วยแต่ถ้าเกิดตัวเลขออกมาดี
อืม ค่ะ
โอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำย่อตัวลงมาก็มีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคืนนี้ไม่มีข่าวดีรวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาออกมาดีกว่าที่คาด
อืม ค่ะ
ตรงนี้โอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวมีการย่อลงก็มีอยู่นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องติดตามทางด้านน้ำมันด้วยนะคะ
อืม
จะเห็นได้ว่าน้ำมันก็ปรับตัวขึ้นมาด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดราคาน้ำมันสามารถขึ้นไป test 100 เหรียญ US ดอลลาร์ได้นะคะ ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะผลักดันราคาทองคำอย่างต่อเนื่อง แต่ต้องบอกว่าการที่ราคาทองคำเนี่ยเคลื่อนไหวในกรอบมาเป็นระยะเวลา
อืม
2 เดือนกว่าๆนะคะพอจนตอนนี้เนี่ยสามารถเบรกขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นขาขึ้น แต่การที่ขึ้นเนี่ยมันก็จะต้องมีการย่อตัวบ้างนะคะการย่อตัวต้องอย่างที่นัดบอกว่าถ้าย่อตัวไม่มากนักลงทุนก็เข้ามาสะสมได้
อืม
แต่ถ้าหลุดบริเวณเราให้จุดที่ถ้าเกิดว่าหลุดลงไปเนี่ยโอกาสที่จะลงไปแกว่งตัวด้านล่างก็มีอยู่ที่ระดับประมาณ
ค่ะ
1,625 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะที่ราคาทองคำถ้าจะเป็นขาขึ้นอย่างต่อเนื่องจนถึงสิ้นปีนี้
อืม ค่ะ
ก็ไม่ควรจะหลุดบริเวณ 1,625 เหรียญค่ะ
ค่ะเรามองว่าถ้าเป็นในแง่ของ Gold Futures เอง Short Position ตอนนี้อาจจะไม่เหมาะกับการลงทุนในช่วงนี้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะคือสำหรับ Gold Future นะคะ ต้องบอกว่าแนะนำว่านักลงทุนควรจะลงทุนตามเทรนด์ใหญ่ดีกว่านะคะ อย่างช่วงก่อนหน้านี้sideway แล้วก็แนะนำลงก็ซื้อนะคะ ขึ้นก็ขายอาจจะ short ได้นะคะ แต่ว่าอย่างช่วงนี้เนี่ยเนื่องจากเริ่มเทรนด์เป็นขาขึ้นนะคะ
ค่ะ เป็นขาขึ้น
sideway up เนี่ยก็แนะนำให้ long มากกว่า short นะคะก็คือเวลาย่อตัวลงมาให้เข้ามาซื้อ
อืม
เพราะโอกาสขึ้นมากกว่าโอกาสลงนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ผ่านแนวต้านที่สำคัญ อาจจะเปิด short ได้บ้าง แต่คนที่จะเปิด short position ได้ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ ต้องมีเวลาติดตามข่าวสาร
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
โอกาสที่จะผันผวนและก็เหวี่ยงก็มีอยู่ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนที่ไม่ได้ติดตามตลอดเวลานะคะ ไม่ได้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดก็แนะนำอาจจะ long อาจจะปลอดภัยสำหรับช่วงนี้มากกว่าค่ะ
ค่ะถ้ามองข้ามสัปดาห์ไปก็ต้องมีเรื่องของเยอรมันด้วยเหมือนกันที่ศาลเยอรมันจะตัดสินเกี่ยวกับเรื่องของกองทุน
ค่ะใช่
ESM นะคะว่าจะ
ใช่ค่ะ
ขัดต่อข้อกฎหมายของเขาหรือไม่ประเด็นนี้คลาสสิโกมองยังไงบ้างคะ
สำหรับประเด็นทางด้านเยอรมันนะคะ ก็ยังคงต่อเนื่องจากประเด็นของการประชุมของค่ำคืนนี้นะคะถ้าเกิดว่าทางเยอรมันเนี่ยไม่เห็นด้วยต่อต้านตรงนั้นก็โอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวลงก็มี
ค่ะ
เพราะว่า จริงๆ แล้วต้องบอกว่าถ้าเวลาค่าเงินยูโรอ่อนค่านะคะ โอกาสที่จะกดดันราคาทองคำก็มีอยู่ค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าจริงๆ
ค่ะ
แล้วสำหรับสัปดาห์หน้าเนี่ยประเด็นทางด้านเยอรมันก็อาจจะน้อยกว่า ยังให้น้ำหนักน้อยกว่าประเด็นทางด้านสหรัฐอเมริกาค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องจับตาตอนนี้น้ำหนักสัปดาห์นี้ดูยุโรปเป็นหลักนะคะแล้วก็สัปดาห์หน้าดูอเมริกาเป็นหลักนะคะที่จะส่งผลต่อราคาทองคำด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้านี้ปัจจัยค่อนข้างมากนะคะการประชุมของสัปดาห์หน้าก็ค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับนักลงทุนทองคำนี่ต้องบอกว่าเดือนนี้ก็น่าติดตามค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ทำการบ้านหนักหน่อย ค่ะถ้าดูรูปแบบของการลงทุนในทองคำเราเห็นมีหลายรูปแบบแล้วก็คนหลายประเภทด้วยกันนะคะทั้งลงทุนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวความแตกต่างของคนที่ลงทุน3รูปแบบนี้กับสถานการณ์แบบนี้ที่กลยุทธ์ควรใช้ต่างกันเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ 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 ค่ะสำหรับการลงทุนนะคะต้องบอกว่าจริงๆนักลงทุนต้องดูตัวเองก่อนอย่างที่นัทบอกว่าการลงทุนระยะสั้นกลางยาวเนี่ยแตกต่างกันในเวลาในการติดตามนะคะทั้งข้อมูลข่าวสารต่างๆหรือว่าการรับความเสี่ยงได้ด้วยนะคะถ้าเกิดนักลงทุนมีเวลาติดตามนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เป็นนักลงทุนตัวยงว่าง่ายๆนะคะอาจจะมีเวลาติดตามทั้งวันแล้วก็ติดตามข่าวสารอยู่แล้วนะคะตรงนี้ก็อาจจะลงทุนระยะสั้นได้นะคะเพราะว่าการลงทุนทองคำเนี่ยเนื่องจากทองคำนี่มีการเคลื่อนไหวตลอด
อือฮึ ค่ะ
24 ชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสในการทำกำไรก็ค่อนข้างมาก
ค่ะ
ถ้าเล่นเป็นรอบได้ก็อันนี้เหมาะสำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะคะ
อือฮึ
ก็เดี๋ยวนี้เนี่ยนักลงทุนระยะสั้นก็อาจจะมีทั้งเป็น day trade นะคะรายวันเลยหรือว่าวัน 2 วันก็ทำกำไรนะคะ
ค่ะ
ยิ่งถ้าเกิดแนะนำสำหรับนักลงทุนระยะสั้นเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา การที่ราคาทองคำ sideway อยู่ในกรอบนะคะการเล่นรอบอาจจะได้กำไรมากกว่าการถือในระยะกลางหรือระยะยาวนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นนักลงทุนตั้งแต่
ค่ะ
3 เดือนขึ้นไปเข้ามาซื้อแล้วก็อาจจะเสียโอกาสการเล่นรอบไปเพราะว่าความเสี่ยงในการเล่นรอบเวลา
อืม อืม
sideway เนี่ยก็ความเสี่ยงอาจจะต่ำนะคะแต่ว่าตรงนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดเป็นนักลงทุนที่ไม่มีเวลาติดตามข่าวสารนะคะอาจจะมีเวลาติดตามสัปดาห์หนึ่งครั้งหนึ่ง2ครั้งนะคะตรงนี้ก็ไม่แนะนำให้ลงทุนระยะสั้นนะคะเพราะว่าการลงทุนระยะสั้นเนี่ยก็จะมีความผันผวนที่มากกว่าแล้วก็การเล่นรอบเนี่ยถ้าเกิดเราเล่นรอบผิดจังหวะก็มีโอกาสที่จะขาดทุนได้เพราะฉะนั้นสำหรับนักลงทุนระยะสั้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
Gold Future ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าจะนำมาช่วยได้เพราะว่ามี
ตอบโจทย์
leverage ก็เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทำกำไรก็สูงนะคะแต่ว่าโอกาสที่จะขาดทุนก็มีเพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนที่ไม่มีเวลาติดตามข้อมูลข่าวสาร
อืม ค่ะ
ก็แนะนำอาจจะลงทุนในตัวทองคำแท่งหรือว่า Gold ETF ที่ใช้เงินลงทุนเต็มจำนวนเพราะฉะนั้นความเสี่ยงก็จะต่ำกว่าเหมาะกับนักลงทุนระยะกลางระยะยาวด้วยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวนะคะที่อาจจะเข้ามาซื้อทองคำแล้วก็ถือระยะยาวถึงสิ้นปีนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม ถือยาวไปเลย
คิดว่า ราคาทองคำก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเพียงแต่ว่าโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นอาจจะยังไม่มากเท่า ก่อนหน้านี้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวก็ให้ดูตัวทองคำแท่งหรือ
ค่ะ
Gold ETF ไปนะคะส่วนแต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าเครื่องมือการลงทุนทองคำทั้งหมดนะคะจริงๆสามารถถ้าเกิด
อืม ใช้ร่วมกันได้ไหมคะ
ใช้ร่วมกันได้ถ้าเกิดว่ามีการศึกษาข้อมูลนะคะแล้วก็เข้าใจใน Product ก็สามารถ
อืม
บริหารจัดการพอร์ตได้ดียิ่งขึ้นแต่เพียงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการศึกษาข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดนักลงทุนยังไม่ทราบ
ค่ะ
ถึงแต่ละผลิตภัณฑ์การลงทุนหรือว่ายังไม่ทราบตัวเองเลยว่า มีเวลาติดตามแค่ไหนหรือรับความเสี่ยงได้แค่ไหนก็ควรจะ
อืม
เข้ามาศึกษาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำนักลงทุนนะคะสำหรับราคาทองคำถ้าเกิดว่าเป็นระยะเวลาไซด์เวย์
ค่ะ
ขึ้นลงในกรอบเนี่ยอาจจะซื้อขายเป็นรอบระยะสั้นได้
เหมือนที่เราเห็นช่วงที่ผ่านมา2 เดือน
ช่วงที่ผ่านมาที่แนะนำว่าขึ้นขายลงซื้อนะคะไม่แนะนำให้ซื้อขายถือยาวเพราะว่าการลงทุนในกรอบ
ค่ะ ถือยาว
sideway เนี่ยแนะนำระยะสั้นมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าอย่างช่วงนี้ราคาทองคำมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะยังไม่หลุดที่จะเป็นกรอบ
ค่ะ
sideway up ตรงนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะนักลงทุนระยะกลางระยะยาวก็ค่อยๆเข้ามาทยอยสะสมได้เวลาราคาทองคำปรับตัวลงมาแนวรับหลักๆได้แล้วก็ถือไปจนถึงแนวต้านหลักๆก็อาจจะทยอยขายบางส่วนนะคะเพราะว่านักลงทุนระยะกลางระยะยาวเขาก็คาดหวังถึงผลตอบแทนระยะยาวมากกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะแบ่งพอร์ตการลงทุนได้เพราะว่าตอนนี้ทองคำก็ต้องบอกว่าการเคลื่อนไหวในปีนี้ต่างกับปีที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นถึงแนวต้านที่สำคัญอย่างที่บอกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
1,725 เหรียญหรือว่าที่ระดับ 1,790 เหรียญ 1,800 เหรียญก็ถือว่าเป็นแนวต้านหลักๆที่นักลงทุนอาจจะขายทองคำออกมาบางส่วนอาจจะแบ่งพอร์ตตัวเองนะคะ
อืม
50% อาจจะเล่นระยะกลางอีก
อื
50% เล่นระยะยาวได้ค่ะ
ม ค่ะจะได้มี ความตื่นเต้นสำหรับเรื่องของการลงทุนควบคู่กันไปด้วยกับการ
ค่ะจะได้ติดตามข้อมูลข่าวสารไปด้วยค่ะ
ค่ะแล้วถ้ามองอย่างนี้แล้วนะคะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของกองทุนทองคำอย่าง
ค่ะ
SPDR ที่เข้ามาซื้อเพิ่มเติมตรงนี้เองก็ส่งผลบวกต่อการปรับขึ้นของทองคำแต่ว่าจะเป็นผลบวกได้อีกนานแค่ไหนคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะถ้าดูว่ากองทุน SPDR เนี่ยอย่างเดือนที่แล้วเองมีการเข้ามาซื้อทองคำประมาณ40 ตันนะคะ40 ตันตรงนี้ราคาเฉลี่ยถามราคาเฉลี่ยของทองคำในเดือนที่แล้วอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
1,630 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะแต่ถ้าย้อนกลับไปในช่วงประมาณปลายเดือน
ค่ะ
3 ถึงเดือน 7 นะคะที่ราคาทองคำมีการ sideway อยู่ในกรอบแล้วก็
ค่ะ
เป็นทิศทางขาลงนะคะตรงนั้นเนี่ยต้องบอกว่ากองทุน SPDR มีการขายออกมาประมาณ40 ตันเหมือนกันนะคะแล้วก็
อืม
ราคาเฉลี่ยตอนนั้นเนี่ยทั้ง 3 เดือนก็จะอยู่ประมาณ 1,620 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะถือว่าในช่วงที่เป็น
ค่ะ
sideway หรือว่าทิศทางขาลงกองทุน SPDR ก็มีการขายทองคำออกมานะคะแล้วก็ราคาทองคำก็ยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจนแต่ว่าพอเดือนนี้ก็อาจจะมองว่าเป็นการซื้อกลับมานะคะในเดือนที่แล้วมีการซื้อกลับมาในจำนวนพอๆกับเดิมนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะก็ออฟเซ็ตกันไป
ใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการบริหารจัดการของกองทุนนะคะแต่ว่าจริงๆก็มีข่าวหลายๆกองทุนก็เข้ามาสะสมทองคำมากขึ้นนะคะแล้วก็เพิ่มสัดส่วนการลงทุนทองคำเพราะว่าถ้ามองจนถึงสิ้นปีนี้โอกาสที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นต่อก็ยังมีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องบอกว่าสำหรับตัวเลขกองทุนต่างๆก็เป็นตัวเลขอีกตัวเลขหนึ่งที่นักลงทุนสามารถติดตามเป็นข้อมูลข่าวสารประกอบได้นะคะแต่ว่าจริงๆก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะเพราะว่าในตลาด
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
physical เองก็ตามนะคะจากจีนหรือว่าอินเดียเนี่ยยังไม่ได้มี demand ทางตลาด physical จริงๆเข้ามา support ด้วยจริงๆแล้วช่วงสิ้นปีของอินเดียนะคะหรือว่าของจีนเนี่ยจะมี
ค่ะ
demand ในตลาด physical อยู่แต่ว่าต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจทั่วโลกก็ไม่ค่อยดีนักนะคะเพราะฉะนั้นทั้งเศรษฐกิจของจีนและอินเดียก็ตกต่ำลงเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
demand ในตลาด physical ของทองคำจริงๆความต้องการทองคำจริงๆเนี่ยก็ยังอยู่ในสัดส่วนที่น้อยกว่าปีที่แล้วค่ะ
ค่ะเราให้กรอบสำหรับสัปดาห์ไปแล้วนะคะที่
ค่ะ
1,725 มีโอกาสเห็นนะคะถ้าให้กรอบรายเดือนแล้วก็ข้ามไปถึงปลายปีด้วยคลาสสิกโกมองยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับเดือนนี้นะคะถ้าเกิดว่าเบรกผ่าน 1,725 เหรียญเราก็ไปมองที่ระดับ 1,750 เหรียญแล้วก็
ค่ะ
1,790 เหรียญนะคะ
อือฮึ
สำหรับกรอบของเดือนนี้เราก็ดูด้านบนที่ระดับ 1,800 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามจนถึงสิ้นปีนี้เนี่ยเราให้กรอบที่
ค่ะ
1,800 ถึง 1,850 เหรียญ US ดอลลาร์ก่อนนะคะ
อื ม
ต้องบอกว่าจุดแนวต้านตรงนี้เนี่ยถือว่าทุกๆแนวต้านในปีนี้จะเห็นได้ว่าเวลาไปขึ้นไป test เนี่ยจะมีการย่อตัวบ้างนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นการปรับขึ้นแบบหวือหวาแบบปีที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้แนะนำนักลงทุนว่าพอเราให้กรอบแนวต้านที่สำคัญถ้าเกิดราคาทองคำขึ้นไป test แนวต้านที่สำคัญต่างๆอาจจะทยอยขายบางส่วนและถ้ามีการย่อตัวลงมานะคะก็อาจจะค่อยเข้ามาสะสมเวลาย่อตัวลงมาดีกว่านะคะส่วนกรอบด้านล่างเนี่ยคาดว่าจริงๆราคาทองคำไม่ควรจะหลุดบริเวณ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
1,600 เหรียญ US ดอลลาร์แล้วนะคะถ้าเกิดราคา
ค่ะ ไปถึงทั้งปีไหมคะ
ทั้งปีที่เหลือนะคะถ้าเกิดราคาทองคำอย่างที่บอกว่าการที่จะเป็นขาขึ้นต่อเนื่องนะคะไม่ควรจะหลุดบริเวณนี้เพราะฉะนั้นเราคาดว่าแนวจุดต่ำสุดของปีน่าจะผ่านไปแล้วนะคะสำหรับปีนี้ที่ตอนประมาณเดือนพฤษภาคมที่ลงไปโลประมาณ
อืม ค่ะ
1,523 เหรียญ US ดอลลาร์ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราน่าจะเห็นทองคำปรับตัวขึ้นได้ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับปัจจัย
ค่ะ
แต่ก็จะมีการย่อลงมาเป็นระยะระยะอย่างที่คุณนัทบอกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ทิ้งท้ายกันด้วยคำแนะนำสำหรับนักลงทุนในช่วงนี้ค่ะ ทั้งระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวหรือใครที่จะสรรพอร์ตแบบกระจายด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับนักลงทุนในช่วงนี้ก็แนะนำว่าในตามเทคนิคแล้วนะคะก็เป็นลักษณะ sideway up เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะปรับขึ้นอาจจะมากกว่าปรับลงแต่ว่าในทิศทางการปรับตัวขึ้นก็จะมีการย่อตัวเป็นพักๆเพราะฉะนั้นแนะนำนักลงทุนนะคะอาจจะ
ค่ะ
take profit เวลาแนวต้านสำคัญนะคะใครมีทองคำอยู่นะคะก็ดูที่แนวต้าน 1,725 เหรียญก่อนนะคะถ้าสามารถผ่านไปได้ก็ไปดู
ค่ะ
1,750 เหรียญนะคะแล้วก็อาจจะทยอยขายบางส่วนบริเวณแนวต้านนะคะแล้วก็สำหรับนักลงทุนที่ไม่มีทองคำอยู่ในมือแล้วอยากจะเข้ามาสะสมนะคะ
ค่ะ
ก็รอราคาทองคำย่อตัวนะคะอย่างณจุดนี้เนี่ยก็ให้แนวรับบริเวณประมาณ 1,690 เหรียญ 1,675 เหรียญอาจจะเข้ามาสะสมบริเวณแนวรับบริเวณนั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าจะเป็นขาขึ้นอย่างต่อเนื่องก็แนะนำว่าไม่ควรจะหลุดบริเวณ 1,650 เหรียญ US ดอลลาร์
ค่ะ การทยอยขายในแต่ละรอบนี่ควรแบ่งสัดส่วนที่ขายมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตได้คะ
อันนี้แล้วแต่นักลงทุนนะคะแต่ว่าอาจจะดูว่าประมาณ 30% ก็ได้นะคะหรือว่านักลงทุนบางคนอาจจะทยอยขายถึง 50% ก็แล้วแต่ว่าเป็นนักลงทุนระยะสั้นแค่ไหนถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนระยะยาวมากกว่านะคะอาจจะทยอยขายแค่
ค่ะ
20% 30% แต่ถ้าอยากจะเล่นสั้นมากกว่าก็ทยอยขายในสัดส่วนที่เยอะหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ท้ายที่สุดอยากให้ทิ้งท้ายสำหรับงานสัมมนาหรือว่ากิจกรรมดีๆของ Classic Gold Futures ที่จะฝากให้คุณผู้ชมได้คอยติดตามกันค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับงานสัมมนาของทาง Classic Gold Future นะคะจริงๆเราก็มีสัมมนาอยู่ทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะคะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยเรามีคอร์สจัดพิเศษขึ้นมาอีก
ค่ะ ค่ะ
5 คอร์สนะคะ
ค่ะ
เป็นทั้ง Portfolio Management นะคะแล้วก็มีทั้งเรื่อง Arbitrage มีทั้ง Technical Analysis เบื้องต้นระยะกลางระยะ Advanced นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ไปติดตามดูในเว็บไซต์ได้หรือว่าจองออนไลน์ได้ในเว็บไซต์ของทาง
ค่ะ
Classic Gold ได้ด้วยค่ะ
ค่ะใครสนใจข้อมูลก็ลองสอบถามได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ได้ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ครบถ้วนทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องของกลยุทธ์ลงทุนทองคำนะคะ ตอนนี้ต้องระมัดระวังนิดหน่อยนะคะ แต่ว่ามีโอกาสที่จะทำกำไรได้ต่อเนื่องนับจากนี้ไปจนถึงปลายปีด้วยต้องขอขอบคุณคุณณัฐธี จุฑาวรากุลนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก Classic Gold Futures ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะเราทิ้งท้ายกันด้วยหนึ่งงานที่น่าสนใจนะคะนั่นก็คือจากทางด้านของ Click to Win ค่ะ มีกิจกรรมดีๆมาฝากกันนะคะ โดย Click to Win นะคะได้มีการจัดการทดลองซื้อขายผ่านออนไลน์นะคะเพื่อสร้างความมั่นใจก่อนการลงทุนจริงด้วยข้อมูลเสมือนจริงนะคะ ทั้งรู้เล่นแล้วก็ลองได้ทุกวันใครสนใจก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็สมัครได้นะคะที่ www.settrade.com.